Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมนี้อีกแล้วนะ วันนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีอะไร ทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนเห็นนี่ไหม ทุกคนเห็นสิ่งนี้หรือไม่ นี่คือกล่องสุ่ม หินแพ็คราศีเมถุน 99 กล่องค่ะทุกคน คือเราใช้คูปองซื้อนะ คือแบบแพงมากแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าคูปองเราดองไว้เยอะ เราก็จะมาเปิดกันนะ เราเอาเป็นทีละ5 เพราะว่าจะได้สะดวกไง แต่ว่าครั้งนี้เราขอเอาเป็น 9 ก่อนเลยแล้วกัน ขอเปิด9โอเค ได้อะไรเอ่ย ว้าว มันคือก้อนอะไรเต็มไปหมด โอ้ย โอเค 5 นะ เราสงสัยเราต้องเปิดทีละ10ทุกคน มันถึงจะได้ ได้หินมา1อันแล้วก็ มันคือตั๋วที่เอาไว้แลกอะ ไม่รู้เรียกว่าอะไรละ ได้อันนี้อีกแล้วเหรอ 2 อันแล้วนะเนี่ย หินนี่คือไม่ออกเลยเหรอ ออกยาก ออกมาแล้ว แต่ว่าไอ้นี้ได้ตั้ง3อะ คือ หินน่ะ หินมันควรจะออกเป็น3 แต่อันนี้ควรจะออกเป็น1 คือแบบเอามาแบบนี้มันก็ไม่โอเคนะคะ คือถ้า GM ช่วยลดความเกลือให้นี่จะดีมากเลย โอเค 10 อันต่อไป เอา โอเค ได้ไหม คือเราว่าถ้าจบอันนี้คืออัพได้แล้วแหละ 1 อันอะ 1 อันของราศีเมถุนอะ อัพได้แล้วแหละ คือแบบอะไรเนี่ย ของฟ้าเต็มไปหมดเลย เอาไหม เอ้ย ทุกคน นี่ทุกคนเราได้สิ่งนี้ เลข3ด้วยทุกคน เห็นหรือเปล่าทุกคน เราดวงดีมาก มันก็คงจะดีละมั้ง โอเค เปิด5อันก่อนแล้วกัน ตัว3ใบ โอเค เดี๋ยวเราเอาแพ็ค10เลยนะกันนะ เราเปิดได้อีก3ครั้งนะ เพราะว่าเหลือแค่30อันแล้ว อุ๊ย ได้3 ได้3อีกแล้ว เอ้ย ดวงดีอยู่ ดวงมาครั้งนี้ เอ้ย 3อีกแล้วทุกคน หมาบ้านเรามันหอนอะ โทษทีนะ ว้าว ไม่มีหินเลย มีแต่เกลือ คือเราว่ามันไม่น่าจะพอ เพราะว่าหินเราแต่เดิมเรามีอยู่20ลูกนะ หินอะ อันนี้ของราศีสิงห์ อันไหนละของเมถุน นี่ไงได้แค่31อัน เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออีกชุดนะ เดี๋ยวไปซื้อก่อน โอเคทุกคน แล้วก็ไปซื้อมาแล้วนะทุกคน โอเค สุ่มต่อค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มสุ่ม9อันก่อนเลยเนาะ โอเค ของม่วงก็คือตั๋ว 2ใบ ไม่เป็นไร เอาใหม่ ครั้งนี้เราเปิดทีละ10เลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ไม่เห็นมีทีท่าว่าจะเป็นก้อนหินเลยนะเนี่ย เอ้ยทุกคนเราได้หินอยู่นะ อ้าวเลื่อนไม่ได้ อ๋อนี่ไง ได้หิน2อัน โอเค โอเค ได้หินอีก2อัน เอา แย่กว่าอันเมื่อกี้ ความเกลือเริ่มครอบงำ โอเค อันนี้ดีกว่าเมื่อกี้แล้วกันแหละ <laughs> ขอ4อันได้ปะ มันไม่น่าใช่เลยนะ เอาใหม่ โอ้โห เปิดอย่างเร็วเหลือแค่10อัน ไม่เป็นไร รอบสุดท้ายก็ได้ 2อัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูที่โรงย้อมผ้าว่า เรา แลกได้ยัง ทุกคนดูเหมือนว่าเราน่าจะแลกเป็นขั้น2ได้แล้วนะ ดูนี่ ทั้งชุดทั้งผมเลยนะ แต่คือเราอยากได้ชุดมากกว่าไง เพราะว่าเราใส่ชุดไอของราศีนี้มากกว่า หรือว่าผมดี เราว่าชุดเนาะ เอาชุดหรือผมดี เก็บค้างอีกแหละ งั้นเอาชุดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราแลกชุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองก่อน ไม่ชุดสวยปะ <laughs> ถ้าไม่สวยเราก็จะไม่แลกนะ เนี่ยเราอยากได้ปีกของขั้น2นะ มันสวยดีอะ ทรงผมมันดูธรรมดาไป งั้นเราเอาชุดแล้วกัน สรุปคือชุดนะทุกคน เงินเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง เลื่อนขั้นสำเร็จ นี่คือความภาคภูมิใจของเราเหรอ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันแลกผมได้ทุกคน ถ้าแลกได้เราก็แลกเลยกัน เอ้ย สรุปก็คือได้ทั้งสองอันเลยนะทุกคน ดีอยู่ รองเท้าเรายังไม่มีนะ เดี๋ยวค่อยไปแลกทีหลัง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครอยากจะให้เราแบบสุ่มเป็นก้อนหินราศีอะไรก็บอกได้นะ เนี่ยมีราศีสิงห์แล้วก็ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะ บอกได้เลย คอมเมนต์ได้เลย บาย น่ารัก น่ารัก นี่ใส่กับรองเท้าอันนี้น่ารักนะ น่ารัก ถึงเราจะยังไม่มีรองเท้ากับปีก แต่ก็ชุดนี้น่ารัก โอเคไปละ บาย